เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมมาเจอครั้งหนึ่งนะครับผมใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผม สำหรับใครที่ใช้ CoinMarketCap นะครับผมอันนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับผมมันก็คือในช่วงเวลาที่คุณเข้าถึงนะครับผม คุณสามารถที่จะมาร่วมสนุกได้ใน CoinMarketCap นะฮะก็คือมารับเพชรนะครับผมในแต่ละวันนะครับหรือมาโหวตกันก็ได้นะฮะแล้วแต่คุณนะครับผมซึ่งมันเป็นการ correct นะครับผมในการที่จะเข้าถึงนะครับผมซึ่งใช้ตัว referral นะครับโปรแกรมได้เหมือนกันอ้างอิงนะครับแต่ต้องมีเพชรถึง200นะ ซึ่งเอาจริงๆนะครับผมก็ไม่ได้สนใจเพชรนะในตัวของ Market Cap อันนี้ผมบอกผมแทบไม่สนใจเลยนะผมไม่สนใจเลยแม้แต่นิดเดียวด้วยนะใช้คำนี้นะครับผมถามว่าเป็นเรื่องปกติไหมสำหรับตัวผมนะผมมองเป็นเรื่องปกติมากนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคน อาจจะ มีโอกาสเข้าถึงอ่ะแล้วก็ แบบเข้าถึงบ่อยๆแล้วก็มาใช้ตรงส่วนนี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าทั้งตัว CoinMarketCap CoinGecko เนี่ย มันมีส่วนของไอตัว เนี่ย candy อะครับผมเรามาเก็บ candy ได้นะฮะซึ่ง candy พอเก็บถึง7วันเนี่ยมันก็จะได้ส่วนของ candy มาแล้วก็มี reward นะครับที่เกิดขึ้น reward ก็จะค่อนข้างสูงหน่อยนะฮะแล้วก็อย่างเป็นแบบ how to NFT book นะครับผม limit decentralized future นะครับผมก็ว่ากันไปนะก็จะเป็นส่วน ticket นะครับผมเป็นหนังสือเป็น ticket ซะมากกว่านะครับผม ซึ่งมุมมองของผมผมมองว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องข้อไม่ดีอะไรนะครับผมแต่มันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นนะครับผมของตัว CoinGecko นะครับแล้วแน่นอนว่า CoinGecko มีพรีเมียมด้วยนะครับผมซึ่งเอาจริงในพรีเมียมผมมองว่า CoinGecko Premium มันก็ไม่ได้พรีเมียมอะไรขนาดที่ผมต้องซื้อนะฮะถ้ามองว่า CoinGecko Premium เนี่ย ใน resourcing ของ CoinGecko เนี่ยผมมองถึงตัวบล็อกหรือตัว Messari นะครับผมมากกว่าแต่เป็นความคิดส่วนตัวนะครับผมเพราะว่าผมมองว่าหลายๆหลายๆปัจจัยที่เกิดขึ้นก็ราคาใกล้ๆกันนะครับผมไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับผมใน resourcing นะ สำหรับใครสนใจนะครับผมก็มาดูกันได้นะ แล้วก็รางวัลนะครับผมของตัว Diamond Reward นะมันจะเป็นส่วนของCoinMarketCap มันจะเป็นแบบ NFT นะผมที่คุณจะได้รับนะผมซึ่งผมพูดตรงๆเลยนะว่า NFT ของตัว CoinMarketCap มันดูน่าสนใจกว่าตัว CoinGecko มากๆเลยนะครับผมแต่เอาจริงๆนะครับผมตั้งแต่ผมทำมาจนถึงปัจจุบันนี้นะผมแทบจะไม่เนี่ยอย่างที่คุณเห็นนะฮะผมแทบจะไม่ได้สนใจเพชรมันเลยนะสักครั้งเดียวนะ คุณดูคลิปผมได้นะครับแต่ละคลิปที่ผมทำนะผมนั้นเท่ากับจำนวนวันที่ผมสามารถเก็บเพชรได้นะครับผมคุณลองคิดง่ายๆนะฮะคุณจะเข้าใจว่าผมสามารถที่จะกดเอาได้ทุกอันนะถ้าผมจะกดนะครับผมแต่แน่นอนนะว่าผมไม่ได้สนใจเพชรในส่วนนั้นนะครับผมก็เลยแบบไม่ได้เข้ามากดนะฮะ ใช้คำนี้ หลายคนอาจจะบอกว่า ก็ใช่สิพี่ไม่สนใจอยู่แล้วแหละ เอาจริงๆนะผมก็ลืมบอกจริงนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมสำหรับใครสนใจนะผมก็ลองมาดูกันได้นะเพิ่มเติมกันได้นะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมในส่วนของ AirDrop นะครับผม แป๊บนึงนะขอดูแป๊บมันจะมีฟรี AirDrop อยู่ Free Airdrop นะครับผมก็จะมีช่วงเวลา Free Airdrop ที่เกิดขึ้นนะฮะซึ่งแต่ละส่วนช่วงเวลานะครับของ Airdrop เนี่ยก็จะมี Airdrop หลาย ๆ ตัวนะครับผมที่น่าสนใจนะครับผมอย่างตัว Fruity Dino นะครับผมAnonverse Meta Soccer นะครับผม Quality นะครับผมซึ่ง Airdrop พวกนี้เนี่ยถามว่าคุ้มไหมที่เราจะเข้าไปรับ Airdrop นะผมบอกเลยนะครับผมว่าใน Airdrop ทุก Airdrop นะครับผมถ้ามันไม่ได้ดูแย่จนเกินไปหรือว่าแบบดูแบบ บัดซบจนเกินงามนะครับผมก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็การแจกนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับผมก็คือเอา 80,000 C นะครับผมก็ราวๆคนได้ก็จะประมาณ 20 นะฮะคนละ 20 โทเค็นนะ <laughs> หลายคนบอกว่าทำไมได้น้อยจังคือคุณครับ AirDrop อะ AirDrop นะเว้ย AirDrop ที่มันควรจะต้องได้น้อยเนี่ยมันควรเป็นเรื่องปกตินะมันไม่ใช่ AirDrop ที่นี่มันฟรี AirDrop นะครับผม ไม่ใช่ AirDrop ที่แบบว่าต้องไป เข้าไปเพื่อที่จะไปรับอะไรแปลกๆประหลาดๆนะฮะอย่างเงี้ยคุณก็มาจอยได้นะครับก็มีโอกาสได้รับ NFT นะครับ NFT Meta Soccer นะครับผมก็ว่ากันไปนะเอาไปขายทิ้งได้ฮะไม่มีซีเรียสไม่ต้อง กังวลอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งทำตามขั้นตอนที่เขาบอกนะครับผมเวลาที่คุณจะได้รับนะครับผมก็คือ add whitelist watch list เข้าไปนะครับผม follow นะครับผม ติดตามทั้ง Discord Telegram นะ YouTube นะครับผมแล้วก็ Retweet นะครับผมประมาณนี้ฮะในการที่จะโอกาสในการได้รับนะครับผมซึ่งมีเวลามากถึง 7 วันนะครับผม ในส่วน whitelist ในส่วนของ AirDrop เนี่ยผมก็พยายามบอกทุกอันนะฮะถ้าที่ผมบอกได้ถ้าผมไม่ลืมนะครับผมโดยส่วนใหญ่แล้ว AirDrop ที่ผมดูนะครับผมจะส่วนใหญ่ก็จะไม่เจ๊งนะฮะ ใช้คำว่าไม่เจ๊งนะ แต่ถ้า AirDrop ตัวไหนที่มันราคามันดูแกว่งๆแปลกๆแปลกๆนะครับผมก็ให้สังวรตัวเองไว้นะผมเรามาระวังตรงส่วนนี้นิดนึงเพราะอย่างเนี้ย AirDrop มันได้แค่ 10 นะครับผมจาก 5,000 ก็ได้AirDrop 50,000 นะครับผมคนที่ number winner ก็ 5,000 คนนะก็ลองคิดเล่นๆนะฮะลอง ซาตะเล่นๆนะครับผม overview ดูแล้วก็แบบลองคูณเล่นๆดูนะครับผมว่าสมมุติเราได้ 10 เหรียญเนี่ยนะเราจะได้เท่าไหร่นะครับผมก็ลองไปดูกันเนี่ยแล้วก็ได้4ดอลนะครับผมก็เหมือนกับฝึก ทดลองทำเอาค่าหนมนะฮะผมแต่ก็ไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้นนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมก็แล้วแต่คุณนะครับผมแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะฮะ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับที่ผมจะไม่ก้าวล่วงนะครับผมแต่ถ้า AirDrop ตัวไหนที่มัน ดูจะทำให้ประเทศเรามีปัญหานะครับผมหรือคนในประเทศเรามีปัญหาผมก็จะแบบ เข้าไป ยัดเยียดนะครับผม ความ ยุติธรรมให้เขานะ <laughs> ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ